อันนี้นะคะครูก็จะบอกนักเรียนเสมอว่าครูอ่ะจะเปลี่ยนแปลงการสอนทุกๆปีวันนั้นนักเรียนก็ตกใจอ้าวครูจะเปลี่ยนทุกปีเลยเหรออ้าวทำไมอ่ะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนตามคุณจะใช้หลักการเดิมๆนะคะมันไม่ทันสมัยแล้วนะคะ <laughs> ไม่ทันสมัยแล้วนะคะแล้วครูก็ยอมรับเลยว่าถ้าคนที่ไม่เปลี่ยนแปลงต้องยอมรับต้องยอมรับสมัยนี้เลยนะถ้าใครไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะคะคุณจะอยู่ทิ้งไว้ที่โลกข้างหลัง นะคุณจะไม่ได้ไปโลกข้างหน้าเหมือนของพวกเขานะคุณจะเป็นเต่าล้านปีนะคะแล้วครูเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนเคยเป็นเต่าล้านปีมาก่อนนะคะแล้ววันนี้ครูยอมเปลี่ยนแปลงเพราะเมื่อก่อนนะครูบอกเลยใครเล่น Facebook นี่ครูว่าเฟกนะ <laughs> ไม่มีไม่มีความน่าเชื่อถือหรือแบบว่าเฮ้ยทำไมต้องมาแบบอวดอะไรนักหนานู่นนี่นั่นแต่ส่วนมากตอนนี้คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะคุณไม่อวดใครจะรู้อะคะอะถ้าถ้าเดี๋ยวบอกน้องแนนเลยว่าเฮ้ยครูอะจะถ่ายรูปเซ็กซี่นะเออน้องแนนบอกว่าถ่ายเลยครูเพราะว่าครูอะเอออยากจะแบบทำก็ทำได้อยากเป็นไอดอลเนาะแต่บางคนก็ต่อต้านว่าไม่ให้ทำแต่ครูมองว่าเฮ้ยถ้าครูไม่ถ่ายอ่ะสินค้าที่ครูจะออกมาคือเรื่องของสุขภาพเนาะแล้วครูจะสอนเรื่องการคอร์สการดูแลสุขภาพร่างกายนะถามว่าถ้าครูไม่ไม่ถ่ายออกมาคนจะเห็นไหมว่าครูอ่ะอ่ะสมมติว่าครูหุ่นดีเงี้ยคนก็เข้าใจว่าครูรัดพุงอยู่ถูกไหมหรือครูขาเรียวก็อาจจะนึกว่ารัดขาอยู่อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจจะรัดอะไรอยู่ก็ได้หรือทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยก็คือก็ต้องโชว์เหมือนกันค่ะทำการทำออนไลน์คือการโชว์ตัวแล้วเหมือนคุณบอกว่าคุณอยากเป็นหมอดูดังอ่ะเออหมอดูที่เก่งเขาจะรู้ได้ไงคุณเก่งถ้าคุณไม่มาอ่านไพ่ให้ฟังทุกวันอ่ะถ้าคุณอ่านไพ่ทุกวันเขาก็เชื่อว่าคุณเก่งอ่ะสมมติว่าคุณเป็นหมอดูลายมือคุณไม่พูดเรื่องลายมือเลยนะแล้วเขาจะรู้ได้ไงคุณเป็นหมอดูลายมือที่เก่งคือคุณต้องอวดอ่ะเออแล้วเขาถามว่าผู้ชายดีๆอ่ะทำไมเขาต้องมาเลือกรักเราก็ฉันมันแสนดียังไงล่ะคะถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ อืม จริงค่ะ
เออฉันมันฉลาดนะฉันเป็นคนซื่อสัตย์นะฉันเป็นคนที่รักใครรักจริงนะให้เกินร้อยนะแล้วฉันจะรักแม่เธอด้วยนะ <laughs> อ่ะเพราะว่าบางทีผู้ชายบางคนติดติดอย่างนี้นะไม่ยอมมีแฟนเพราะรักแม่มาก
อืมใช่
แต่เมื่อไหร่ที่เราบอกว่าถ้าเราเป็นลูกสะใภ้นะคะเราจะรักแม่สามีด้วยผู้ชายคนนี้จะเปิดใจกับเราทันที
จริง
นะเพราะเขากลัวใครจะมาแย่งความรักของแม่ของเขาไปเอามันมีเยอะลูกติดแม่ที่ไม่ยอมไม่ยอมเพราะว่าเขาสงสารแม่เขาเพราะหนึ่งแม่เขาเลี้ยงเขามาด้วยความยากลำบากนะคะแล้วก็กว่าจะเขาจะโตมาขนาดนี้แม่เขาต้องผ่านอะไรมาเยอะนะคะเพราะว่าบางทีพ่อก็ไม่เคยดูแลแม่เลยนะคะ
อืม
คือแม่แม่ชอกช้ำมาเยอะแล้วนะคะไม่อยากให้แม่เสียใจอีกนะคะโดยการรับใครเข้ามาที่ไม่รู้จักหัวใจแม่เนาะก็ทำให้ถ้าเราประกาศตัวนะคะว่าเราเป็นคนยังไงนะคะเราจะเจอผู้ชายที่เราต้องการค่ะเห็นไหมทุกอย่างเราต้องประกาศให้โลกรู้นะว่าเราต้องการอะไรอยากได้แบบไหนแล้วทำไมเราถึงรับคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตเรานะคุณต้องบอกว่าวันนี้ให้เป็นคนขี้อวดไว้เถอะนะแล้วคุณจะโชคดี
อืม อย่างอย่างน้อยก็ให้ตัวเองได้รู
นะ อื้มแต่อย่าอวดเงินอวดทองนะลูกอันตรายมากเพราะแถวบ้านครูนะอวดเงินโดนโจรขึ้นบ้าน
อืม <laughs>
อวดความรู้ไม่เป็นไรนะคะ อวดความรู้ไม่เป็นไร แต่จะอวดเงินอวดทองนะ โจรขึ้นบ้านนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเราเป็นเรื่องของ อ่า คนในโลกออนไลน์แล้วต้องระวังตัว อันนี้ครูบอกสาวๆทุกคนเลยนะ ว่าคุณต้องระวังตัวนะคะ ไปไหนควรไม่ควรไปคนเดียวนะคะ ครูเนี่ยย้าย ย้ายครอบครัวตัวเองของครูเนี่ยไปอยู่ที่บ้านสุพรรณเพราะอะไร ที่บ้านของครูน่ะ แถวบ้านนอกอ่ะจะบอกก่อนนะ ว่าเขามีปืนกันทุกคน แล้วปืนนั้นขึ้นทะเบียนเนาะ
ใช่
ในบ้านของครูมีปืนอยู่สี่กระบอกนะ คนมีคนครอบครองเป็นเจ้าของปืนนะคะ แล้วมีพี่ชายน้องชายแล้วก็พ่อครูแล้วน้องสะใภ้ก็มีปืนนะคะ ซึ่งสามารถยิงได้ถ้าใครเข้ามาในบ้านจำไว้นะคะ ถ้าเราอยู่ที่ไหนเราต้องปลอดภัย ไม่ใช่ว่าคุณเป็นเน็ตไอดอลแล้วคุณไปอยู่คอนโดคนเดียวแล้วคุณประกาศนะคะ ว่าคุณอยู่คอนโดนี้คนเดียวนี้อันตรายมากๆนะคะ
อืม
เพราะว่าคุณเป็นคนที่โลกออนคนรักหลงรักคุณอะหลงรักจนลืมไปว่านี่ลูกชายคุณเล่าให้ฟังนะ มันมีพี่คนหนึ่งที่เป็นอ่ายูทูบเบอร์เนี่ยผู้หญิง
ค่ะ
ไม่เคยบอกเลยบ้านตัวเองอยู่ไหน
อืม
แต่นะคะ ไอคนที่ชอบอ่ะ มันจับได้แม้กระทั่งว่าสายไฟนี้แบบนี้อยู่ตรงนี้
ค่ะ โหช่างสังเกตมาก
ลูกครูบอกว่าอึ้งมากนะ อันนี้สิ่งหนึ่งที่แม่ต้องระวังตัว
ลงลงรูปอะไรไว้อย่าเลียวไทม์
<laughs> อันนี้ของครูไม่เคยนะคะ ของครูนี่คือครูถ่ายสคริปต์ไว้เยอะนะคะ ลูกครูลูกครูจะไปไหนครูจะไปกับลูกเห็นไหมคะ ครูจะมีลูกกับลูกกับสามีกับอันเนี้ย ครูไม่เคยไปไหนคนเดียวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าครูไม่ไปไหนคนเดียวตั้งแต่สาวๆแล้วนะคะ เพราะครูเป็นคนสวยนะคะ
ไม่ปฏิเสธค่ะเรื่องนี้เชื่อว่าทุกคนที่เห็นคลิปนี้ก็ไม่ปฏิเสธเหมือนกัน
<laughs> นะคะ ก็เลยไม่ไปไหนคนเดียวนะคะ กลัวผู้ชายที่มาหลงรักแล้วทำใจไม่ได้นะคะ เห็นแล้วจะฉุด <laughs> อันนี้ก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เพื่อโลกใบนี้นะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะคะ เราจะอยู่ที่โลกหลังนะคะ